พี่เด้งเล่าว่า วันนั้นพี่เด้งพี่เด้งบุรดมเล่าให้เราฟังใช่ไหมว่านักข่าวเนี่ยนักข่าวทำเนียบเนี่ยเขาก็ต้องแตกหน่อออกไปเพื่อที่จะไปเฝ้ารัฐมนตรีวัฒนธรรม
อืม อืม
ในระหว่างถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วให้ส่งเอกสารในสิบห้าวันและนี่ก็ยื้อไปอีกสิบห้าวันก็เป็นสามสิบวันก็แสดงว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปสามสิบวันเป็นอย่างน้อยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่พลิกถ้ากระดานไม่พลิกคว่ำซะสามสิบวัน นักข่าวมันก็ต้องแยกตัวไปเพราะว่านายต้องเฝ้านายกถูกไหม
ใช่ใช่ คือต้องตามคนอ่ะเอ่อตามนายกอืม
เออตามคน ทีนี้ทีนี้เขาอยู่กระทรวงวัฒนธรรมนักข่าวก็ไปกระทรวงวัฒนธรรมเธอ
อืม
รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเธอ ว่ายังไม่มา
รัฐมนตรีไม่มาไม่เข้ากระทรวงสักที
รัฐมนตรีไม่มาคือปกติแกอยู่ทำเนียบแกว่าแปดโมงก็มาละเก้าโมงมาละอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่หน้างานของแกนะ
อ่า อ่า อืม
นักข่าวไปรอ รัฐมนตรีไม่มาประเลิงประหลัดรองประหลัดเขาก็รอต้องต้อนรับรัฐมนตรีแกไปวันแรกอะนะเออพอวันที่สองเขาก็รอทุกคนก็ไปรอแต่เช้าเลยปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ
รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอพี่ก้อง วันที่สองก็ไม่มาพอวันที่สามไปโผล่บ้านพิษ
อืม
เขาก็รอวันที่สี่ว่า เต็มตัวว่าจะมาหรือไม่มาไม่มา
อืม ไม่มาอีก
วันนี้ไปโผล่บ้านพิษอีกแล้ว
อืม
สรุปแล้วคือไม่ได้ไปนั่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเลยพี่ก้อง และนอกจากไม่ไปนั่งที่กระทรวงวัฒนธรรมแล้วถ้าเราไปนั่งทำงานที่อื่นปกติแล้วเจ้ากระทรวงเนี่ยจะต้องเรียกปลัด
ฮะ
แล้วก็เรียกอธิบดี
อ่า
ไปประชุมเพราะเราจะต้องสั่งการถูกไหม
ใช่
และนายรัฐมนตรีเนี่ยคือบริหารราชการแผ่นดินโดยมีข้าราชการเนี่ยเป็นมือไม้เป็นฟันเฟืองเป็นกลไกในการขับเคลื่อน รัฐมนตรีไม่นั่งกระทรวงและไม่เรียกข้าราชการในกระทรวงไปด้วยแต่ไปคุยกับบ้านพิษ
เหมือน เหมือนไม่มีกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ในหัวสมองตัวเองเลยโลกนี้ไม่มีกระทรวงวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะ
อีนี่จะมากเกินไปแล้วนะ <laughs> ฉันมีแกเป็นนายกโง่ๆคนหนึ่งเนี่ยฉันก็เรียกว่าแบบก้ำกลืนฝืนทนเต็มทีฉันยังมี
<laughs> เออ มีแกเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมอีกนะ
ฉันฉันยังเป็นห่วงจริงๆฉันว่าเย็นนั่นน่ะหลานหลานเจ้ากษัตริย์นโรดมนี่เก๋กว่า
<laughs>
มันคนเดียวเอาวุ่นไปนั่งปราสาทนครธม
เออ
<laughs> แล้วปรากฏว่าไม่มาเว้ยเฮ้ย แกไม่แล้วข้าราชการก็เด๋อกันหมดเลยไง
เออ
ข้าราชการก็เด๋อหมดพี่เด้งนะฟังเมื่อเช้าบอกว่าข้าราชการเนี่ยซอยเท้ารอเลยว่าเออตกลงแล้วมันมีงานนะงานต้องทำต้องสั่งอ่ะทุกวันอ่ะเพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคือเขาก็มีมีงบประมาณประจำปีของเขา
อืมอืม ฮะ
เขาก็จะต้องส่งว่าเดือนนี้ทำนั่นเดือนนั้นทำนี่เดือนนี้ทำนั่นและตอนนี้มันเข้าพรรษา
อืม
ก็จะต้องมีงานเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเยอะ
อืม
และงานวัฒนธรรมมันมีทั้งในในในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
แล้วก็ในประเทศและต่างประเทศใช่ไหมแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องไปไปไปทำงานที่ต่างประเทศ
อืม
เพราะว่าเราจะต้องขวาดเอาคือเราเมื่อเราไปขายวัฒนธรรมเราก็ไปกับท่องเที่ยวไง
อืม
เราก็ต้องขวาดนักท่องเที่ยวดีๆมามาปลายปี
ฮะ
เขาบอกพี่ปองเราก็เลยบอกนายพี่เด้งขอขอเบอร์สิคุยกับพวกข้าราชการสิบอกพี่ปอง เราเราไม่มีรัฐมนตรีมานั่งอ่ะ และไม่สั่งการด้วย
อืม จะไปซ้ายไปขวาเขาก็ไม่กล้าไปไหนกันเลย
ใช่
นโยบายไม่ชัดเจน
ฉันก็จะบอกว่าเออไปกินข้าวแต่เหม่งจ่ายรอบอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันไม่รู้จะทำอะไรไง
เออ
มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีหอศิลป์
นะ อ่า
มีหอศิลป์อยู่
อ่า
หอศิลป์ก็จะต้องบริหารจัดการทุกวันจะต้องพัฒนาทุกวันแล้วก็มีหอวัฒ
อืม หอประชุมหอหอประชุม
หอ เออ หอหอวัฒนธรรมอ่ะเออศูนย์วัฒนธรรมอ่ะ
อ่าอ่าศูนย์วัฒนธรรม
เออแกไม่ไปเว้ยแกไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะทำไมเหรอมันต่ำเตี้ยเรียดินมันมันน้อยค่าหรืออะไรทุกกระทรวงมีความหมายหมดและมีความสำคัญต่อประเทศชาติหมดต่อประชาชนหมด
เออ อ่า
แล้วถ้าไม่อยากไม่อยากไปทำงานกระทรวงวัฒนธรรม แล้วจะทำอะไรพอเป็นนายกก็โง่ทำไม่เป็น
อ่า
แล้วเป็นนายกให้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ทำคือทำอะไรไม่เป็นไม่ทำอะไรเลยสนิมสร้อยอ่ะมืออ่อนตีนอ่อนอ่ะ
ทำนะวันนี้อุตส่าห์ไปซื้อกาแฟสตาร์บัคถ่ายรูปโพสต์โชว์ กลัวไม่รู้ว่ากินสตาร์บัค
อุตส่าห์เลยอ่ะ
เออ
<laughs> ใช่เธอใช้คำว่าอุตส่าห์เลยอ่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกพ่อไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์หรอกนะเออถ้ารักประเทศชาติเอาลูกกลับไปอยู่ที่บ้าน
เออไล่ไล่ลูกหรือไม่ก็ไล่ลูกไปทำงานสักหน่อยเถอะ
อืม